เรามาดูที่มาของกระดาษ A4 เงินล้าน หรือว่าเจ้า Business Model Canvas นี้กันสักเล็กน้อยนะครับ ดังที่ผมกล่าวไปแล้วนะฮะก็คือการทำธุรกิจเนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นด้วยจินตนาการ หรือว่าแนวความคิดที่ชัดเจนนะฮะ ต่อจากนั้นเราจะพัฒนาเป็น Business Concept นะฮะหรือว่า Solutions หรือว่าคุณค่าที่ต้องการนำเสนอต่อกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เมื่อมี Business Concept หรือว่า solution ที่ชัดเจนแล้ว ตามปกติเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาเป็นแผนธุรกิจนะเพื่อใช้ในการสื่อสารทางธุรกิจกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแผนธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่มีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในการทำธุรกิจ อย่างไรก็ตามแผนธุรกิจในแบบเดิมๆเนี่ยที่มีความหนาเป็น 10 หน้า 20 หน้า 30 หน้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยุ่งยากนะ ก็ทำให้คนส่วนใหญ่หรือว่าผู้ที่เริ่มต้นทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะละเลยกับการทำแผนธุรกิจ ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความล้มเหลวทางธุรกิจที่ผมได้เกริ่นนำในบทเรียนที่ผ่านๆมา